สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับฮุนจันทา ลูกสาวคนเดียวของฮุนเซน ผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากในกัมพูชา และทั้งในเวทีโลก โดยเฉพาะในแง่ของความร่ำรวย และการขยายอาณาจักรธุรกิจที่มีความซับซ้อน เราจะทำความเข้าใจกันว่าเธอและครอบครัวได้มาในจุดนี้ได้อย่างไร รวมถึงชีวิตส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการตัดสินใจที่น่าสนใจ
ในมุมมองของการวิเคราะห์เรื่องความร่ำรวยของฮุนจันทานั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของทรัพย์สินที่มีค่า แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อมโยงระหว่างอำนาจทางการเมือง และธุรกิจในกัมพูชาอีกด้วย ครอบครัวของฮุนเซน ถือเป็นหนึ่งในครอบครัวที่มีอิทธิพลในทั้งสองด้านอย่างไม่สามารถปฏิเสธได้
ฮุนเซนและครอบครัวได้รับทรัพย์สินหลายสิบล้านดอลลาร์ จากการลงทุนในหลายประเภทธุรกิจทั่วโลก โดยเฉพาะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งบางโครงการก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกัมพูชา เช่นการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่ได้รับผลประโยชน์ทางภาษี และสิทธิพิเศษในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงการลงทุนในธุรกิจท่องเที่ยว และการขุดแร่ที่กำลังเติบโตในกัมพูชา
ในรายงานที่สืบสวนโดยสำนักข่าวรอยเตอร์ได้เผยว่า สมาชิกในครอบครัวฮุนเซน ไม่ได้มีแค่ธุรกิจในกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังมีการลงทุนในหลายประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และบางประเทศในยุโรป ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนมีมูลค่ามหาศาล ทั้งจากอสังหาริมทรัพย์หรูหรา กิจการธนาคาร และธุรกิจการค้าอื่น ๆ
การแต่งงานและชีวิตส่วนตัวของฮุนจันทา หากจะพูดถึงชีวิตส่วนตัวของฮุนจันทานั้น ต้องบอกว่าเธอเป็นบุคคลที่มีเส้นทางชีวิตที่ไม่ธรรมดา เธอเริ่มต้นชีวิตสมรสในวัยหนุ่มกับดีวีเดีย ลูกชายของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของกัมพูชา ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้เกิดขึ้นจากการกดดันของพ่อที่ต้องการให้เธอแต่งงานกับคนในวงการการเมือง แต่ฮุนจันทากลับไม่พอใจในชีวิตสมรสนี้ และขอหย่าไม่นานหลังจากนั้น
การหย่านี้สร้างความตึงเครียดในครอบครัว และในภายหลังดีวีเจีย ก็ได้แต่งงานใหม่กับฮุนมานา ลูกสาวของฮุนเซน ซึ่งเป็นพี่น้องของฮุนจันทา เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวนี้กลายเป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงการผสมผสานกัน ระหว่างการเมือง และการแต่งงานในสังคมชนชั้นสูงของกัมพูชา
หลังจากนั้นฮุนจันทาได้ตัดสินใจที่จะเดินตามทางของตัวเอง โดยเลือกที่จะใช้ชีวิตกับเจอราลดูปุย นักธนาคารหนุ่ม ลูกครึ่งเขมรเบลเยียม ซึ่งแตกต่างจากความคาดหวังของพ่อของเธอ ที่ต้องการให้เธอแต่งงานกับบุคคลที่มีอำนาจในสังคมกัมพูชา
ชีวิตของเธอหลังการหย่าร้าง สะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้เพื่อความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่หลายคนในสังคมกัมพูชาไม่คาดคิดมาก่อน โดยเฉพาะในสังคมที่มีอำนาจทางการเมืองอย่างครอบครัวของฮุนเซน
เธอยังใช้เวลาในการช้อปปิ้งของแบรนด์เนมหรูๆที่ทั่วโลกต้องรู้จัก เช่นช้อปปิ้งในมหานครนิวยอร์ก ลอนดอน และปารีส การเดินทางของเธอในเครื่องบินส่วนตัว ก็ทำให้เธอสามารถไปถึงทุกมุมโลกได้สะดวก
การดำเนินธุรกิจและอาณาจักรของครอบครัวฮุน การที่ฮุนเซนสามารถควบคุมอำนาจได้ยาวนานหลายสิบปีทำให้ครอบครัวของเขามีส่วนในการครอบครองธุรกิจต่างๆ ในกัมพูชา โดยเฉพาะในด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่มีการพัฒนาโครงการใหญ่ ๆ เพื่อรองรับนักลงทุนต่างชาติ ที่เข้ามาลงทุนในประเทศนี้ รวมถึงการลงทุนในธุรกิจธนาคาร ที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวฮุนมีบทบาทในแวดวงการเงินของกัมพูชา ธุรกิจที่ครอบครัวฮุนเซนมีการลงทุนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยการพัฒนาโครงการรีสอร์ทและโรงแรมที่หรูหราทำให้กัมพูชากลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ
แม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับการใช้ทรัพย์สินและอำนาจในการส่งเสริมธุรกิจของครอบครัวฮุนเซน แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ครอบครัวนี้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของกัมพูชา ซึ่งนอกจากการมีธุรกิจในประเทศแล้ว ยังสามารถขยายอาณาจักรไปในระดับสากลได้อีกด้วย การมีอำนาจทางการเมืองและทรัพย์สินที่มากมายไม่เพียงแค่ให้ประโยชน์แก่ครอบครัวฮุนเซนเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อการเมืองในกัมพูชา และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากท่านสนใจเรื่องราวที่ลึกซึ้งและน่าสนใจเช่นนี้ในแง่มุมต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องกรองมาเล่า เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่เรานำมาฝากทุกท่านในอนาคตครับ ที่มา ข้อมูลในข่าวนี้ได้รับการรวบรวมจากแหล่งต่างๆ เช่น Bangkok Post และ Reuters